มาพิจารณาทลายนะไม่ได้เล็กกว่าพันธุ์อื่นนะที่เขาบอกว่าเออเอเอเป็นปาล์มทลายขนาดกลางแต่เมื่อเราดูพวกไนจีเรียพ่อแอฟรอสมันก็สูสีหรือว่าจะโตกว่าก็บอกไม่รู้อะ แปลงนี้ไม่ได้ไม่มีระบบน้ำนะครับแล้วก็ดูภาพรวมของจำนวนทลายนะครับ
อืมอืม ภาพรวมครับ อ่าฮะ
ปีหนึ่งก็สิบกว่าทลาย
เฉลี่ยต่อไร่น่าจะห้าห้าตันได้
น่าจะห้าตันขึ้น
ห้าตัน ห้าตันขึ้น
ห้าตันขึ้น
ครับ
ให้ห้าตันขึ้นแล้วในเรื่องของการใส่ปุ๋ยอะไรต่างๆครูร่มเน้นพิเศษไหมกับพันธุ์ตัวนี้
แปลงนี้ไม่ได้ไม่ได้เน้นพิเศษครับผมผมผมใส่ปุ๋ยเพื่อให้ใกล้เคียงกับเกษตรกรปีที่ผ่านมาก็เจ็ดกิโลนะครับ
ปกติทั่วไป อ่าฮะ
เอ็น พี เค แมกนีเซียมโบรอนนะครับ
โดยรวมครูร่มคิดว่าสายพันธุ์นี้เป็นยังไงบ้างในความนิ่งความสม่ำเสมอแล้วก็ในเรื่องของผลผลิตว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ถือว่าเป็นพันธุ์ที่น่าสนใจมากนะครับณปัจจุบันนี้นะครับดูผลผลิตแล้วก็แต่ละต้นมีความเสถียรมีความสม่ำเสมอแล้วก็ออกทลายดกเหมือนกันทุกต้นเลยนะครับการทิ้งช่วงแต่ละต้นจะออกไม่พร้อมกันนะครับก็ถือว่าเป็นสายพันธุ์ที่ตอบโจทย์ในเรื่องเราได้ราคาทุกราคานะครับเราเรามีผลผลิตขายทั้งปีมากน้อยก็อยู่ที่จำนวนต้นนะครับ
ครับ อืม ทุกทุกราคา ครูร่มให้คะแนนสิบเต็มเท่าไหร่
น่าจะให้สิบเลยณปัจจุบันนี้นะครับ
ให้สิบ
อาจารย์ประยงดูแลเป็นไงบ้างคะ
ครับผมมองว่าข้อดีก็คือพ่อสามสายนะครับ สิ่งที่ปรากฏก็ดังที่ครูร่มบอกนะครับ ก็คือประชาชนผู้ปลูกปาล์มน้ำมันก็จะได้รายได้เฉลี่ยตลอดปีเนี่ยเป็นรายได้ที่สม่ำเสมอ และก็ค่าเฉลี่ยของราคาเมื่อรวมกันแล้วเฉลี่ยก็จะดีด้วยครับ ขอบคุณครับ
AA Hybrida วัน เอส นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ คือปีนี้ทางบริษัทปุ๋ยตราวัวไก่นะคะ จะนำเมล็ดพันธุ์ซึ่งเป็นเนื้อเยื่อนะคะทุกคนมาจำหน่ายนะคะ พวกเราในทีมแปลงเพาะที่ซื้อของน้องแว็กกันนะคะ บริษัทปุ๋ยตราวัวไก่ ท่านใดสนใจนะคะ ติดตามพวกเราได้นะคะ เพราะว่าเราจะ ซื้อต้นกล้า คือต้นเนื้อเยื่อนะคะ ซึ่งเราไปดูจากประเทศมาเลเซียแล้ว ดูขั้นตอนการผลิตมาตอนเดือนที่แล้วนะคะ แล้วก็วันนี้ตัวแทนของบริษัทใช่ไหมคะ ก็ได้มาพบพวกเราที่ประเทศไทยนะคะ ก็ฝากสายพันธุ์ตัวนี้นะคะ ให้อยู่ในใจของทุกท่านด้วยนะคะ
ไฮบิดาวันเอสชัว